เตียง ปิ๊บ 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 <laughs> ครับ เฮ้ เกิดมาเป็นคนสวยก็แบบนี้ล่ะ ขนาดอยู่ในโรงพยาบาล เลือกรูปที่จืดสุดๆแล้วก็ยังดูดีอยู่ดี เฮ้ แชะแชะ ฮูฮูเซลฟี่แจกหนุ่มต่อดีกว่า ขวับ แหมบอสมาเยี่ยมเจนเหรอคะ
เลขาคนสวยป่วยทั้งทีจะไม่มาเยี่ยมได้ยังไง
บอสขาหายดีแล้ว เจนอยากไปเที่ยวยุโรปจังเลยค่ะ
โอเค เพื่อเจน บอสทำได้ทุกอย่างจ้ะ
แหมคุยเพลินอีกแล้ว งั้นผมกลับก่อนนะเจน แหมเสียดายจังเลย โชคดีค่ะบอส ปัง ขวับ เอ๊ะ อะไรน่ะ มีอะไรอยู่ใต้เตียงเยอะแยะเลย ขวับ หา วาง ว้าว เหรียญเยอะแยะเลย ลาบลอยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า แหมไม่น่าเชื่อว่ายายงกเจนจะซื้อขนมมาเลี้ยงพวกเราแบบนี้ ฮ่าฮ่านี่ พูดซะฉันเสียหายเลย แต่ก็เอาเถอะ มันก็ไม่ใช่เงินของฉันจริงๆนั่นแหละ เงินพวกนี้ฉันเจออยู่ใต้เตียงน่ะ โชคดีจริงๆ